สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักสายกระเป๋าจากเชือกร่มลายเกลียวตรงนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ก็มี หูท่อสำหรับใส่ปลายสายเข็มโครเชต์เบอร์ 3/4 นะคะ แต่เราจะใช้เบอร์ 4 นะคะ แล้วก็มีเชือกร่มค่ะ เราจะมาเริ่มถักกันเลยนะคะ เราจะถักโซ่ 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วจะถักคอทออยู่ 5 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอามาคล้องติดกันนะคะ รวบให้เป็นวงกลมลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปมันจะมีตรงเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 นี่นะคะ 1 2 เราจะแทงตรงเส้นที่ 2 นะคะ แล้วก็พัน แล้วก็ดึงผ่านทั้ง 2 ห่วง ต่อไป 2 ห่วงแล้วนะคะ เราจะทำอยู่ 5 ห่วง วนไปรอบๆนะคะ 3 4 5 พอครบ 5 นะคะ แถวที่ 3 นะคะ มันจะมีอยู่ 3 เส้นนะคะ 1 2 3 เราจะแทงตรงเส้นที่ 3 นะคะ ทำเหมือนกัน ลูดผ่าน เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 ถักวนไปรอบๆนะคะ วนไปเรื่อยๆ ความยาวเท่าไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นค่ะ แถวที่ 2 ที่ 3 ยังไม่ค่อยชัดนะคะ ประมาณแถวที่ 5 จะเริ่มชัดเจนแล้วค่ะ แล้วก็ถักหมุนไปเรื่อยๆ ลายนี้จะแน่นกว่าลายเกลียวปกตินะคะ จะเริ่มเห็นชัดแล้วนะคะ ควักแล้วลูด ควักแล้วลูดผ่านอย่างนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเห็นลายแล้วนะคะ ลายมันก็จะเป็น ลายเกลียวตรงๆแบบนี้นะคะ เราก็ ถักต่อขึ้นไปเรื่อยๆ จนความยาว เท่าที่เราต้องการนะคะ ถ้าความยาวของเราได้ตาม ที่เราต้องการแล้วก็หยุดทันที แล้วก็ตัด เชือกนะคะ แล้วเราจะมาเก็บตรงปลายของเชือกที่เราถักไปมันจะบานๆตรง ด้านบนนะคะ เราจะทำการเก็บให้มันหุบเวลาใส่หูท่อมันจะได้แบบใส่ง่ายนะคะ วิธีการเก็บก็คือ เก็บแบบง่ายๆนะคะ หลังจากที่ตัดเชือกเสร็จแล้ว ปลายมันก็จะบานๆแบบนี้ ให้ใช้ โครเชต์นะคะ ควักลอดห่วงเดิมที่เราถักนะคะ แบบนี้นะคะ คล้องทุกห่วง คล้องทุกห่วง จนครบนะคะ พอคล้องเสร็จแล้วเราก็ดึง ปลายมันก็จะหุบ แล้วเราก็ทำการ ตัดเก็บไหม เวลาเราใส่กับหูท่อมันจะได้ใส่ได้ง่ายนะคะ อีกด้านหนึ่งก็สามารถดึงรูดได้เลยไม่ต้องเก็บ ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสายลายเกลียวตรง ขอบคุณมากค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันในชิ้นงานต่อไป ขอบคุณค่ะ